สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะว่าครั้งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะฮะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเชลซีวันนี้ ไม่น่าพลาดนะเหยี่ยวข่าวคนดังเผยเชลซีใกล้ปิดดีลฮาเวิร์ตซ์เปิดตัวสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน โดยกันที่สาวกสิงห์บลูนะผมเตรียมเฮกันอีกครั้งนะฮะ เมื่อทางฟาบริซิโอ โรมาเน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังของทางสกายสปอร์ตรายงานมาผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเลยว่าเชลซีนั้นบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวไคส์ฮาเวิร์ดดาวรุ่งนะผมทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมได้แล้วเช่นเดียวกับในรายของติอาโกซิวาและก็เบนซิเวลโดยเชลซีบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวไคส์ฮาเวิร์ดคนนี้กองกลางดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันของชางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมได้แล้วนะฮะด้วยค่าตัวประมาณ 100 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,700 ล้านบาท ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังของทางสกายสปอร์ตเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยฮาเวิร์ดวัย 21 ปีคนนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางสิงห์บลูนะฮะอย่างหนักตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยขณะที่ตัวนักเตะเองก็แสดงท่าทีชัดเจนจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ดีลดังกล่าวนั้นยังไม่ได้บทสรุปนะฮะเนื่องจากทั้งสองสโมสรยังตกลงเรื่องราคานักเตะไม่ลงตัว กระทั่งล่าสุดโรมาโน่คนนี้ได้รายงานผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวโดยระบุว่าเชลซีนั้นได้บรรลุข้อตกลงกับทีมห้างขายยาในการคว้าตัวฮาเวิร์ตคนนี้มาร่วมทีมได้แล้วด้วยค่าตัวประมาณ 100 ล้านยูโรนะฮะโดยจะจ่ายเป็นเงินก้อนแรกที่จำนวนกว่า 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,900 ล้านบาทบวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกประมาณ 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 740 ล้านบาทโดยตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและคาดว่านักเตะจะเดินทางมาเปิดตัวภายในสัปดาห์นี้ ทางนี้แฟนๆสิงโตคำรามนะผมอาจจะได้เห็นสโมสรเปิดตัวแข้งใหม่พร้อมกันถึง 3 ราย หลังจากที่ตอนนี้มีรายงานมาว่าสโมสรใกล้จะได้ตัวเตียโกซิวาประกันหลังจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็เบนซิเวลแบ็กซ้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมด้วยเช่นกันครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็มีโอกาสที่สัปดาห์หน้านะผมจะได้ข่าวดีของทางเชลซีของเรากันนะฮะว่าจะมีนักเตะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคนครับต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แฟนสิงห์เฮซิวาตกลงซบเชลซีเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้เหล่าสาวกสิงห์บลูนะผมเตรียมเฮกันดังๆได้เลยนะฮะเพราะล่าสุด2สื่อดังประโคมข่าวติอาโกซิวาอดีตยอดปราการหลังของปารีสแซงต์แชร์กแมงตอบตกลงแล้วที่ย้ายมาร่วมก๊วนเชลซีนั่นเอง โดยงานนี้ติอาโกซิวาเซนเตอร์แบ็กประสบการณ์สูงชาวบราซิเลียนนะฮะได้ตอบตกลงที่จะเซ็นสัญญาร่วมทีมเชลซีสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเวลา2 ปีเป็นที่เรียบร้อย ตามการรายงานจากทาง RMC Sport สื่อฝรั่งเศส และทาง Sky Sport อิตาเลียนสื่ออิตาลีนะฮะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยซิวาคนนี้เพิ่งจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากที่สัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดสโมสรลูกหนังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยหลังลงสนามช่วยทีมเป็นครั้งสุดท้ายในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศที่ทางเปแอสเชแพ้บาเยิร์นมิวนิกไป 0-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเอง ล่าสุดทาง RMC นะผมสปอร์ตและก็ทาง Sky Sport อิตาเลียนนะฮะต่างระบุตรงกันมาว่าประกันหลังทีมชาติบราซิลวัย 35 ปีคนนี้ได้ตอบตกลงแบบปากเปล่านะผมที่ย้ายมาร่วมก๊วนสิงห์บลูเป็นเวลา 2 ปีซึ่งตอนนี้เหลือแค่การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้น ทั้งนี้นอกจากซิวานแล้วเบนซิเวลนะผมแบ็กซ้ายเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยและก็ไคส์ฮาวเวิร์ดกองกลางดาวรุ่งทางของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะต่างก็จ่อจะตบเท้าย้ายมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เช่นกัน นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็อีกตัวหนึ่งนะผมที่ทางเชลซีของเรานั้นจะได้เขาเข้ามาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเรานั่นเองเราจะข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สิงห์ถูกโยงสนใจเมยองมือกาวของริว โดยงานนี้เชลซีถูกโยงว่ากำลังให้ความสนใจไมค์เมยองผู้รักษาประตูมือหนึ่งของริวตามการรายงานจากสกายสปอร์ตนั่นเองโดยนายด่านวัย 25 ปีคนนี้พัฒนาผลงานจนกลายเป็นมือหนึ่งของริวในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะจนมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสของดิดิเย่เดชองนั่นเอง มีการเปิดเผยจากทางสกายสปอร์ตสื่อดังของอังกฤษระบุเลยว่ามีความเป็นไปได้นะที่สิงโตสงครามเชลซีจะดึงเมยองคนนี้มาแย่งมือหนึ่งกับทางเคปาอิสรากาแต่ในรายงานเผยมาว่าสโมสรดังกล่าวของลอนดอนนั้นยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนั่นเอง โดยเชื่อกันว่าค่าตัวของเมยองน่าอยู่ที่ประมาณราว 30 ล้านปอนด์ด้วยกันนะฮะซึ่งเขาก็ถือเป็นนักเตะเร็วรายล่าสุดที่ถูกโยงมาว่ามีโอกาสย้ายทีมหลังจากแกนหลักอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮมกับทางกาเบรียลมากันเยสที่ได้สังกัดใหม่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะผมเป็นว่างานนี้ก็ทางเชลซีก็เล็งๆไว้อยู่นะฮะว่าจะหาใครมาแทนเกปาริสบารากาดีดูแล้วคนนี้น่าจะเหมาะเช่นกัน เราข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ใกล้จะบรรลุแล้วอดัมชี้เชลซีเข้าสู่การเจรจาขั้นสุดท้ายกับเบนซิเวล โดยมิกกี้อดัมอดีตผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้นะฮะเชื่อมาว่าเบนซิเวลแบ็กซ้ายวัยรุ่นเตรียมย้ายออกจากถิ่น King Power Stadium ไปอยู่กับเชลซีตามข่าวลือเต็มตัวแล้วเหลือแค่การเจรจาเรื่องเงินกันให้จบเท่านั้นเอง โดยเขาได้บอกว่าผมเชื่อว่าดีลนี้มีความคืบหน้าเร็วมากเลยนะและที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางเบนซิเวลแล้วว่าจะเอายังไงเพราะยุคสมัยนี้ถ้านักเตะอยากจะย้ายใครก็ห้ามไม่อยู่แล้ว และถ้าใจของเขาไปอยู่กับเชลซีหมดแล้วจริงๆตามที่ผมได้ยินมานะขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเจรจาค่าตัวค่าเหนื่อยและก็ผลประโยชน์ต่างๆให้จบสิ้นนะฮะจากนั้นคือรอชูเสื้ออย่างเดียว ยังไงอย่าลืมนะว่าเลสเตอร์ซิตี้ถึงแม้จะเคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อหลายปีก่อน แต่พวกเขายังไม่ใช่ทีมใหญ่นะ ฉะนั้นหากมีใครยื่นข้อเสนอ ผู้เล่นสำคัญด้วยค่าตัวที่สูงมากพอ ยังไงยังไงก็ต้องยอมปล่อย 100% อย่างแน่นอนครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ใกล้บรรลุนะผมเมื่ออดัมชี้เลยว่าเชลซีนั้นเข้าสู่การเจรจาขั้นสุดท้ายกับซิเวลเป็นที่เรียบร้อย เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หลายสื่อเห็นพ้องเตียโก้ตกลงสัญญา 2 ปีกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อย โดยกันนี้หลายสื่อทั้งในอิตาลีและก็ฝรั่งเศสนะผมต่างรายงานตรงกันว่าเตียโก้ซิลวาตกลงปากเปล่ากับทางเชลซีแล้วว่าจะย้ายไปร่วมทีมด้วยสัญญา 2 ปี โดยกองหลังชาวบราซิลกลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากลงเล่นเกมสุดท้ายให้กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางบาเยิร์นมิวนิกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้สื่อหลายๆเจ้าจากอังกฤษนะผมและก็อิตาลีระบุเลยว่าแนวรับวัย 35 ปีคนนี้พร้อมจะย้ายไปร่วมทีมสิงห์สงครามเชลซีในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ล่าสุดมีทั้งรายงานจาก RMC ของฝรั่งเศสและก็ทาง Sky Sport อิตาเลียนรวมไปถึงหลายสื่อนะฮะรายงานตรงกันว่าดิเอโก้ซิลวาได้ตกลงปากเปล่ากับทางเชลซีแล้วว่าจะย้ายไปเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเอง ทั้งนี้รายงานล่าสุดระบุตรงกันนะฮะก่อนหน้านี้มาว่ากองหลังตัวกลางชาวบราซิลจะย้ายไปเล่นให้กับทีมดังของลอนดอนด้วยสัญญา 2 ปี โดยตอนนี้เหลือเพียงการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็เห็นหลายสื่อเขาพูดกันเหลือเกินนะฮะมีโอกาสที่เชลซีของเราจะได้เจ้าหนูคนนี้เข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อน้ำหอมโหมสิงคว้าซาบเสริมอีก1ราย โดยกันนี้เชลซีเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะเตรียมเซ็นสัญญาคว้าตัวมาลองซามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวอีก1รายเพิ่มเติมหลังที่เขาจะหมดสัญญากับทางนิชนั่นเอง โดยซาคนนี้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางนิชนะฮะออกไปทำให้สามารถย้ายทีมได้อิสระหลังสัญญาปัจจุบันสิ้นสุดลงในช่วงจบฤดูกาลนะฮะและในช่วงที่ผ่านมาก็ได้รับความสนใจจากหลายทีมทั่วทั้งยุโรปกันเลยทีเดียวล่าสุดเตเลฟุตนะผมสื่อในฝรั่งเศสรายงานมาว่าประกันหลังวัย 21 ปีคนนี้ตกลงจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีด้วยสัญญายาว 5 ปีโดยตอนนี้เหลือเพียงการพูดคุยในขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกันต่อไป ทั้งนี้เชลซีของกุนซือแฟรงค์ แลมพาร์ดถือเป็นทีมที่ขยับตัวในตลาดนักเตะอย่างคึกคักเลยนะฮะหลังได้ผู้เล่นหน้าใหม่มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว 2 รายคือฮาคิม ซีเยสและก็จิโมแวนเนอร์และกำลังรวบทีเดียวอีก 3 รายทั้งติโก้ซิวาไคส์ฮาเวิร์สและก็เบนซิเวลนั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมเชลซีรู้สึกว่าจะมาแรงแซงทางโค้งซะเหลือเกินนะฮะคิดว่าน่าจะได้ตัวนักเตะประมาณ 3 คนเป็นอย่างน้อยนะผมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะประกาศเปิดตัวทั้ง 3 คนนั้นเลยไหมหรืออะไรยังไงต้องรอลุ้นกันครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เปโดรจ่อเซ็นฟรี 2 ปีโรม่าภายในสัปดาห์นี้ โดยการที่ทางเปโดร โรดริเกสกองหน้าชาวสเปนที่จะหมดสัญญากับทางเชลซีจะเซ็นสัญญากับทางโรม่าภายในสัปดาห์นี้ทันทีที่ผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้คาริเอเล่ดิโรมาสื่ออิตาลีรายงานมาว่าเปโดนั้นมีกำหนดตรวจร่างกายกับโรม่าในสัปดาห์นี้หากทุกอย่างผ่านขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยก็จะเซ็นสัญญากับทางจาโรรอสซี่คาดเป็นสัญญาระยะเวลา 2 ปีหรือจนจบฤดูกาล 2021 ถึง 2022 สำหรับเปโดนั้นหมดสัญญาอย่างเป็นทางการหลังจบเกมรอบชิงชนะเลิศในศึก FA คัพที่แพ้ต่ออาร์เซนอลที่เวมบลีย์กลายเป็นหนึ่งใน2ตัวรุกนะฮะของเชลซีที่กลายเป็นฟรีเอเจนต์เช่นเดียวกับวินเรียนที่ตอนนี้เซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวกลายเป็นสมาชิกใหม่ของเดอะกันเนอร์ไปเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้เปโดมีปัญหาบาดเจ็บหัวไหล่มาจากรอบชิงชนะเลิศในศึก FA คัพนะฮะเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ทำให้ต้องใช้เวลาพักฟื้นหลังผ่าตัดและตอนนี้ก็ค่อยๆฟื้นร่างกายได้ดีแล้วคาดกันว่าจะคืนสนามได้ในไม่ช้านะผมใครเป็นแฟนเชลซีนะฮะงานนี้เราฟังข่าวดีกันได้เลยส่วนของเปโดนั้นก็เตรียมจ่อโรม่าเต็มทีแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 โดยใช้ผู้บังคับเชลซีครับ